มาดูเก็งที่4เก็งที่4นะครับ153เรื่องของพระเถระผู้เป็นอนาคามี สถานพระสัตดาวิหารันโตเมื่อประทับอยู่เชตบเนในพระเชตวัน อรภะทรงปรารภเอกังอนาคามิเถรังซึ่งพระเถระผู้เป็นอนาคามีรูปหนึ่งกเตสิตรัสแล้วอิมังธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนานี้อิติว่าฉันทชาโตดังนี้เป็นต้น ที่ดัญญกาโดยพิสดารเอกัตทิวสังในวันหนึ่งสัตธิวิหาริกาอันว่าสัตธิวิหาริกทั้งหลาย ปุจฉิงสุถามแล้วตังเถรังซึ่งพระเถระนั้นอิติว่าตรงนี้ พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ วิเศษ สาธิกโม ปณะก็อยู่ข้างบนปณะก็ วิเศษสาธิกโมอันว่าการ บรรลุ ซึ่งคุณวิเศษ อันว่าการบรรลุซึ่งคุณวิเศษ แล้วก็ค่อยแปลว่าโว ของท่านทั้งหลาย อัตถิมีอยู่หรืออิติดังนี้ถามอย่างนี้เลย อันว่าการบรรลุซึ่งคุณวิเศษ
ถามถึงนี้เลย
ของท่านทั้งหลาย อัตถิมีอยู่หรือดังนี้ เถโรอันว่าพระเถระ ก็ใส่จินเตตวามาตรงนี้ก่อนก็จินเตตวาคิดแล้วอิติว่า ขหาถาปินิตปทานแม้อันว่าคฤหัสถ์ทั้งหลาย บาปนันติย่อมบรรลุ อนาคามิพรังนามะชื่อ ซึ่งอนาคามิผล แล้วก็อาหังอันว่าเรากเทสามิจัก บอกหรือจักกล่าวเตหิโยกสัทธิวิหาริเกหิสถิง กับด้วยสัทธิวิหาริกทั้งหลายเหล่านั้น อะระหัตตังปตะกาเลเอวะ ในการแห่งเราบรรลุแล้วซึ่งพระอรหันต์นั่นเที่ยว นุนแห่งเรามาช่วยแปลหน่อยหนึ่งในการแห่งเราบรรลุแล้วซึ่งพระอรหันต์นั่นเที่ยวดังนี้ หารายมาโน ละอาอยู่ละอาอยู่ คืออนาคามีไม่บอกดีกว่ามัคคหันต์มันก็บรรลุได้ ต้องบรรลุพระอรหันต์เท่านั้นจะบอก
รายมาโน
ละอาอยู่แล้วก็อากาศตวาวะไม่บอกแล้วเที่ยวไม่กล่าวแล้วเที่ยว กินจิวัจนังซึ่งคำอะไรยกวัจนังเข้ามา การกโต ผู้มีการะอันกระทำแล้วหรือใครแปลว่าเป็นก็ได้ต้องสหุตวามาด้วยเป็นผู้มีการะอันกระทำแล้วหุตวาเป็น นิปติบังเกิดแล้วนิอีอชตนีเอาอีเป็นอีบังเกิดแล้ว สุทธาวาสะเทวโลเก ในเทวโลก ชื่อว่าสุทธวาส อัฏฐะครั้งนั้น สัทธิวิหาริการว่าสัทธิวิหาริกทั้งหลาย อัสสะเถระสะของพระเถระนั้นโรทิตวาร้องไห้แล้วปริเท วิตวาข้ามครวญแล้วแล้วก็คันตวาไปแล้วสนิกังสู่สำนักสถุของพระศาสดาสัทธรังวันทิตวา ถวายบังคมแล้วซึ่งพระศาสดาโรทันตาวะร้องไห้อยู่เที่ยวเอกมันตังนิสีดิงสุนั่งแล้วณที่สุดครั้งหนึ่ง อาถะครั้งนั้นสถานพระศาสดาอาหะตรัสแล้วนี่ภิกขุ กะภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายตุมเหมะทั้งหลายโลทัถะย่อมร้องไห้กิ่งทำไม อิติดังนี้ ภิกขุนะภิกษุทั้งหลายอาหังสุกราบทูลแล้วอิติว่าภันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอุปชาโยอันว่าอุปชาทั้งหลายอันว่าอุปชาเอกานะอันว่าอุปชาโนของข้าพระองค์ทั้งหลาย กาลกโต เป็นผู้มีกาละอันกระทำแล้วโหติย่อมเป็นฉะนั้นประโยคนี้ต้องคุมภาคให้ได้เลยเอากาลโตเป็นวิกตาในโหติ เป็นผู้มีกาละอันกระทำแล้วโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ สถานพระศาสดาอาหะตรัสแล้วอิติว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เอตัง ยกเอตังกรณังมา เอตังกรณังอันว่าเหตุนั่น โหตุจงมีเถิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันว่าเหตุนั่นจงมีเถิดแล้วก็ตุมเหว่าเธอทั้งหลายมาจินตยิถะอย่าคิดแล้ว เอโสเอโสนี่เป็นนามะนามะ นามะกับเอโส เอโสโยกมรณะธัมโมเข้ามา
ชื่อ มรณะ มันมีอยู่
เอโสมรณะธัมโมอันว่ามรณธรรมนั่น ทวธัมโมนามะชื่อว่าเป็นธรรมยั่งยืน แล้วก็ใส่โหติมาย่อมเป็นเอาทวธัมโมเป็นวิตาในโหติ อันว่ามรณธรรมนั่น ทวธัมโมนามะชื่อว่าเป็นธรรมยั่งยืนโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ ภิกขุนะภิกษุทั้งหลาย อาหังสุเปิดมาถึงหน้าหนึ่งหน้าอีกหน้าหนึ่งกราบทูลแล้ว อิติว่าภันเตข้าแต่พระผู้เจริญอามะพระเจ้าค่ะเอวัง อันว่าอย่างนั้นมายังปีแม้ว่าข้าพงทั้งหลายชานามะย่อมรู้อภิจาอีกอย่างหนึ่งอีกในหนึ่งอีกอย่างหนึ่ง ก็ได้แต่ว่าสัมพันธ์ก็เป็นอภิ จักศัพท์ก็เป็นอัปปรนัย อีกอย่างหนึ่งแล้วกัน จะได้สัมพันธ์เป็นอัปปรนัยได้เลยไม่อย่างนั้นว่าข้าพงทั้งหลาย อาปุจชิมหา ได้ถามแล้ว อันนี้ไม่ใช่ลงไม่ได้เป็นอัมหะนะมันเป็นมหาวิพัฒน์เลย มหาวิพัฒน์เลย หมวดสามหมวดสุดท้ายอาจตนีภวิสันติการาติปติถ้าเป็นวิพัฒน์สองตัวขึ้นต้นด้วยพยัญชนะเขาต้องลงเอียคม นี่เป็นอีกนี่อปุจชิมหา อันว่าข้าพงทั้งหลายได้ถามแล้ววิเศษาธิกมัง ซึ่งการมรุซึ่งคุณวิเศษอุปชายังกะ อุปชาถามซึ่งกะฉะนั้นอุปชายังแปลว่ากะอันว่าข้าพงทั้งหลายได้ถามแล้วซึ่งการมรุซึ่งคุณวิเศษกะอุปชา โสอุปชาโยอนุอุปชานั้น อากเทตวาวะ ไม่กล่าวแล้วเทียวกินจิวัจนังซึ่งคำอะไรกาลกโตเป็นผู้มีกาละอันกระทำแล้วโหติย่อมเป็น เตนะกรณีนะเพราะเหตุนั้นเอาเตนะมาบวกมาส่วนที่กับอมหะเลย มยามะค่าพงทั้งหลายทุกิตา เป็นผู้ถึงแล้วซึ่งทุก
ยาก เป็นทุกข์
ตัวนี้มัน ถึงแล้วเอามาจากตัวไหน ถึงแล้วก็เอามาจากอิธาตุไง อิธาตุในความไปความถึงลงตามปัจจัยบวกกันก็เป็นทุกขิตา เป็นวิตาของมยัง ก็เป็นทุกขิตาก็รวมเป็นคำเดียวกันทุกขิตาเตนะโยกกรณีนะมาก่อนเพราะเหตุนั้น มยามะค่าพงทั้งหลายทุกขิตาเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งทุกอัมหะย่อมเป็นอิติดังนี้ หน้านี้มีสงสัยไหม หน้านี้มีกรรมวาจกไหม ไม่มี
เตนะที่มันจะเริ่มต้นประโยคใช่ไหมครับเตนะกรณีนะ
โดยมาก เริ่มต้นประโยคถ้าเป็นเพราะเหตุนั้นมันจะอยู่ต้นประโยค
ตรงนี้โยมอาจารย์อุปชาโยโน
อุปชาโยโนพันเตโหหิตรงนี้เหรอ
เนี่ย
ไม่ใช่
ทำไมกาลกตาเป็นอย่างนี้ไม่ได้คุมให้ไม่ได้
มันเป็นศัพท์สมาส เป็นผู้มีการะอังกระทำแล้วตะปัจจัยที่เป็นศัพท์สมาส สำเร็จแล้ว คุมภาคไม่ได้
ว่ามันกลายเป็นนาม
มันจะเป็นผู้พิสมาสคือมันเป็นผู้พิสมาสไงมันเป็นสมาเป็นสำเร็จเป็นคุณนาม มันเลยคุมภาคไม่ได้เราต้องทำมันเป็นวิกฤติกตาและนุนธาตุมันเป็นมาคุมภาคแทน ตอนนี้เป็นผู้มีการะอังกระทำแล้วย่อมเป็นตติยา ตุลยาธิกรณะผู้พิสมาส อันว่าการะอันภิกษุใดกระทำแล้วภิกษุนั้นชื่อว่าผู้มีการะอันกระทำแล้ว ไม่มีนะหน้านี้ง่ายไปแล้วหรืออีกหน้าหนึ่งหรืออีกหน้าหนึ่งต้องมีปัญหาแน่นอน
ง่ายไปแล้ว
สถานพระสัตดา วัตวาข้างล่างเลยตรัสแล้วอิติว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายตุมเหวะทั้งหลายมาจินตยิถะอยากคิดแล้ว นี่ประโยคกรรมแล้วอนาคามิพลังอันว่าอนาคามิผล อุปชาเยนะอันอุปชาวูของเธอทั้งหลายปะตังบรรลุแล้วนี่ กรรมวาจกนะ โสอุปชาโยนะอุปชานั้นหรือว่าอันว่าอุปชาของเธอทั้งหลายนั้นยกสั้นๆก็โสอุปชาโยก็พออันว่าอุปชานั้น ยินดีตวาคิดแล้วนี่คิดแล้วแต่มาตรงนี้ อิติว่า คิฮีปิ แม้นว่าครหัสทั้งหลาย นี่เป็นผู้วจนะนะเกี่ยวกับภาคก็เป็นผู้เนี่ยแม้นว่าครหัสทั้งหลาย ปาปุนันติย่อมบรรลุเอตังโยกอนาคามิพลังมาเป็นสุยพัฒน์ซึ่งอนาคามิผลนั่น แล้วก็อาหารว่าเราปัตตวาวะ
ถึงแล้ว
บรรลุแล้วเที่ยว
ซึ่ง
อรหัตังซึ่งพระอรหันต์กเทสามิจักบอกหรือจักกล่าวเนสังสัทธิวิหาริกานังแก่ สัทธิวิหาริกทั้งหลายเหล่านั้นอิติดังนี้ฮารายันโตละอาอยู่ อะกเทตวาวะไม่กล่าวแล้วเทียวกินจิวัจนังซึ่งคำอะไรตุมากังแก่เธอทั้งหลาย การังกัตวากระทำแล้วซึ่งกาละ นิปโตมันเกิดแล้วสุทธาวาเสสุ อะไร
ในชั้นสุทาวาส
ในเทพ ผู้อยู่ในชั้นในเทพผู้อยู่ในชั้นสุทธาวาสทั้งหลาย ก็จะเป็นวิทยาธาระในนิพโตมันเกิดแล้วในเทพผู้อยู่ในชั้นสุทธาวาสทั้งหลาย แล้วก็ภิกขเวดูก่อนภิกษุหลาย อันนี้นิพโตตัวเนี้ยเป็นเกียรติภาพของอุปชาโยตัวนี้นะเป็นกตุวาจก อันนี้เป็นวาจกเป็นหนึ่งประโยคอยู่ตรงนี้ ส่วนประโยคต่อมาภิกขเวดูก่อนภิกษุหลายตุมเหว่าเธอทั้งหลาย อัสสาสถะจง เบาใจ ก็คือจงหายใจออกทั่ว <laughs> จงเบาใจ แล้วก็ อุปชาโยเป็นตัวประธานอนุปชาโวของเธอทั้งหลาย ปัตโตเป็นผู้ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ให้แปลว่าเป็นเพราะว่าอุทังโสโตก็จะแปลว่าเป็นเพราะไม่มีคุมภาคไง เพราะว่าตาปัจจัยอยู่ท้ายมันถึงจะคุมภาคได้เพราะเอิญมันอยู่หน้าอุทังโสโตอีก มันก็เลยตัวนี้คุมภาคไม่ได้ ก็เลยใช้โหติคุมภาคแล้วสองตัวนี้ก็ทำเป็นมิตาในโหติแทน อนุปชาของเธอทั้งหลายเป็นผู้ถึงแล้วอัปปติปัฏฐจิตัง ซึ่งจิตอันไม่เนื่องเฉพาะแล้ว กาเมสุในกามทั้งหลายอุทังโสโตเป็นผู้มีกระแสในเบื้องบนโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ ฉะนั้นถึงแล้วซึ่งจิตอันไม่เนื่องเฉพาะแล้วในกามทั้งหลายในกาเมสุตัวนี้จะเป็น อาธาระในอัปปติพัทธะ ขีด เข้าครึ่งศัพท์เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวกิริยาตัวนี้เป็นตัวนามจะเข้าตัวนี้ ต้องเลือกเข้าแต่ว่าไอ้ตัวกิริยาแปลไปหามากกว่า ให้เข้ากิริยาอากาเมสุอาธารในอัปปติพัทธะขีด แล้วก็อัปปติพัทธะจิตตังวุตกรรมะในปัตโตปัตโตก็ดีอุทังโสโตก็ดีวิกตาในโหติ แล้วก็อาหะตรัสแล้วอิมังคาถังซึ่งคาถานี้ ว่า ประโยคนี้ประโยคแรก เขาบอกว่า ให้โยกโยมาด้วย โยภิกขุ อันว่าภิกษุใด แล้วก็ ฉันทะชาโต ผู้มีความ พอใจ เกิดแล้วอนัคขาเตอันนี้อนัคขาเตให้ยกนิพพานีเข้ามา
พระนิพพานทั้ง
อันว่าบุคภิกษุใดผู้มีความพอใจ
พระนิพพาน
เกิดแล้วในพระนิพพานอัน อะไร อันใครๆบอกไม่ได้แล้ว
วิเศษณะของพระนิพพาน
ใช่เป็นวิเศษณะของนิพพานี เป็นผู้มีความพออันนี้แปลเป็นวิเศษณะนะผู้มีความพอใจ เกิดแล้วในพระนิพพานอัน ใครๆบอกไม่ได้แล้วหรืออันบุคคลบอกไม่ได้แล้ว
ใครๆไม่บอก
ไม่บอกทำไมไม่บอก รู้แล้วไม่บอก ต่อมา มนสาพุโต จะ เป็นผู้อันใจถูกต้องแล้วด้วย แล้วก็ข้างล่างเคลื่อนไปจากเคลื่อนไปสองจากกาเมสุอัปปติพัทธจิตโตจะ เป็นผู้มีจิตไม่เนื่องเฉพาะแล้วในกามทั้งหลายด้วยรัสยาค่อยแปลว่าพึงเป็น ฉะนั้น สามบาทนี้คือหนึ่งประโยค นี่คือหนึ่งประโยคสยาคุณภาค ประโยคที่สี่ประโยค บาทที่สี่นี่ เป็นประโยคตะก็ยกโสเข้ามา โสภิกขุนภิกษุนั้นบัณฑิตเตนะอัมบัณฑิต วจติย่อมเรียกอุทังโสโตอิติว่าผู้มีกระแสในเบื้องบนดังนี้ดังนี้ ราสมันก็ โยวิเสนะของภิกขุภิกขุเสียงตาในสยา สยาอาภิบทกตุวาจก อันนี้ก็ฉันทชาโตก็วิเศษณะของภิกขุ อนัคขาเตวิเศษณะของนิพพานีนิพพาเนตัวนี้ก็ ถ้าเราแปลว่าผู้มีความพอใจในพระนิพพาน อัน ใครๆบอกไม่ได้แล้วเกิดแล้วนิพพานเดี๋ยวก็จะเป็นพินนาธระในฉันทะขีด ในฉันทะขีด เข้าในนามพินนาธระในฉันทะขีด ส่วนมนัสสาตัวนี้ก็เป็นอนะพิจกตาในพุโต เป็นผู้อันใจถูกต้องแล้ว แล้วก็เก็บพุโตไว้ก่อนไม่อยากยังไม่ต้องสำคัญก่อน
มันไม่ใช่อนาถบิณฑิกะ
มนัสสาไงก็เป็นอนัพิตาในพุโต เก็บไว้ก่อนพุโต ส่วนกาเมสุก็เป็นอาธาระในอปติพัทธ ขีด ขีดครับขึ้นศัพท์แล้วก็เอาพุโตก็ดี อปติพัทธจิตโตก็ดี วิกติกตาในสียานี่ จะสองศัพท์ปทะสมุจยถะเข้ากับมนัสสาพุโต และกาเมสุอปติพัทธจิตโต แล้วก็โสวิเศษณะของภิกขุภิกขุวุตกรรมะในวุจติ วุจติอาหิบทกรรมวาจกปันดิเตนะขึ้นมาอนะพิตกตาในวุจติ อุทังโสโตแปลว่าผู้ไม่ได้ออกสำเนียงอะไรเลยไม่มีที่เข้าก็อุทังโสโตสรุปะในติ ดิสัพอาการในวุจติ ดิสัพก็อาสรุปะในอิมังคถัง อ่านว่าภิกษุใดเป็นผู้มีความพอใจอันพระนิพพาน อันเป็นผู้มีความพอใจในพระนิพพานอันใครๆบอกไม่ได้แล้วเกิดแล้ว เป็นผู้อันใจถูกต้องแล้วด้วยเป็นผู้มีจิตเนื่องเฉพาะแล้วในกามทั้งหลายด้วยพึงเป็น สำหรับภิกษุนั้นอันบัณฑิตย่อม
เรียก
เรียกว่าผู้มีกระแสในเบื้องบนดังนี้ดังนี้
ผู้มีกระแสเบื้องบน
แล้วก็มาดูแก้ ถือว่าอาจว่าจากนั้นแก้ตัวนี้เราแปลเป็นวิเศษณะ ตัวนี้ต้องแปลเป็นวิเศษณะด้วยชาตะฉันโท ผู้มีความพอใจ
เกิดแล้ว
เกิดแล้ว แล้วเข้าไปก่อน
สามารถ
ด้วยสามารถแห่งความเป็นด้วยสามารถแห่งความพอใจ ในความเป็นแห่งบุคคลผู้ใคร่เพื่ออันทำแล้วไขไป คือว่า อุตสาหปโตพูดถึงแล้วซึ่งความอุตสาหะ ดังนี้ฉะนั้นแปลว่าผู้นะเพราะมันแก้ตัวนี้เราไม่แปลว่าเป็นสองตัวในคาถาเราแปลว่าผู้ ตัวนี้เราแปลว่าผู้ด้วยเวลาสัมพันธ์กันสองตัวนี้จะต้องเป็นวิเศษณะของภิกขุ อีกครั้งหนึ่งอันว่าอาจว่า ผู้มีความพอใจเกิดแล้วด้วยสามารถแห่งความพอใจ ในความเป็นแห่งบุคคลผู้ใคร่ผู้อันธรรมคือว่าพูดถึงแล้วซึ่งความอุตสาหะดังนี้ตถาปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทัสสะแห่งบทว่า ฉันทะชาโตดังนี้ ฉะนั้นตัวหน้านี้กตุกัมมยตาฉันทวเสนะก็เป็นกรณัยชาตะขีดพอ ชาตะฉันโทวิวริยะในอุตสาหปโตอุตสาหปโตก็เป็น
วิว
วิวรณะชาตะฉันโทก็ดีอุตสาหปโตก็ดีก็เป็นวิเศษณะของภิกขุตัวนี้ ดีตามก็สรุปนะโทโทลิงคทะ
วิวริยะวิว
ต่อมาอันโทวาดว่า จบแค่นี้ในนิพพาน ก็จบเลยดังนี้ก็ประทัดใส่บทว่าอนาคาเตดังนี้ อนาคาเตก็สรุปะในติอิติสัพก็สรุปะในปัทสะปัทสะสามีสัมมานะในอันโถ ส่วนนิพพานเนตัวนี้สมันว่าอะไรในคาถาธรรมอะไร ก็พินาธารในฉันทะขีด นี่ตัวนี้แต่ตัวนี้มันไม่ตรงกันอยู่หน่อยหนึ่งแต่ว่าเอาแค่ คอยรู้ว่ามันอยู่ช่วงไหน นิพพานเนก็เป็นพินาธารในฉันทะขีดอิติสัพก็สรุปะในโถโถลิกถะ ต่อมาไม่มีการตั้งอัดก็แปลเข้าไปเลยที่ก็ ตั้งตัวนี้ก็โยกนิพพานังเข้ามา อันว่าพระนิพพานนั้นอนัคขาตังนามะ
ชื่อ
ชื่อว่าเป็น
ผู้ไม่บอก ผู้ไม่อันบุคคลไม่บอก
นะ ไม่ใช่แปลทับศัพท์ไปเลย ชื่อว่าอนัคขาตะ หรือชื่อว่าเป็นอนัคขาตะ แล้วถ้าเราต้องการใส่โคติมาเราจะแปลเป็นลูกตาเฉย เพราะอะไร เพราะความที่แห่งพระนิพพานนั้น เรายกนิพพานมาตัวหนึ่ง เพราะความที่แห่งพระนิพพานนั้นเป็นคุณอันใครๆไม่พึงกล่าวว่า เพราะความเด็กบอกออกจากตาปัจจัยตัวนี้ ตาปัจจัยตัวนี้ เพราะความที่แห่งพระนิพพานนั้นเป็นคุณอันใครๆไม่พึงกล่าวว่า และข้างในก็ยกนิพพานมาเป็นตัวประธาน แล้วโหติคือตัวคุมภาคอยู่ข้างล่างอยู่ตรงท้ายประโยค อันว่าพระนิพพาน อสุเกนะ ปัจจเยนะกตัง เป็นคุณอันปัจจัยโน้นกระทำแล้ว วาหรือ อสุเกนะโยกปัจจเยนะมา ประธานคือนิพพานังนะอันว่าพระนิพพานอสุเกนะกตัง อสุเกนะปัจจเยนะกตังเป็นคุณอันปัจจัยโน้นกระทำแล้วหรือ นีราทีสุเอวรูปังวานีราทีสุก็โยกวันเน สุเข้ามาวันนะแปลว่าสี ในสีทั้งหลายมีสีเขียวเป็นต้นหนา เป็นสีมีอย่างนี้เป็นรูปแล้วก็โหติย่อมเป็น
มันเป็นรวบ
ดังนี้ แล้วก็ย่อมเป็น ครั้งหนึ่งรู้สึกจะมึนกัน ก็ อันว่าพระนิพพานนั้น ชื่อว่าเป็นอนัคขาตะ เพราะความที่แห่งพระนิพพานนั้นเป็นคุณอันใครๆไม่พึงกล่าวว่า อันว่าพระนิพพานเป็นคุณอันปัจจัยโน้นกระทำแล้วหรือว่าในสีทั้งหลายมีสีเขียวเป็นต้นหนา เป็นสีมีอย่างนี้เป็นรูป ย่อมเป็น ดังนี้ ย่อมเป็น ก็นิพพานังตัวแรก วิเศษตามวิเศษของนิพพานังตัวนี้นิพพานังตัวนี้เสียกตาในโหติ โหติอายบทกตุวาจก เราเข้าเลขในนิพพานังเสียกตาในโหติโหติอายบทกตุวาจกอสุเกนะวิเศษของปัจจเยนะ ปัจจเยนะอนัพิตาในกตังกตังตัวนี้เป็นวิกตาในโหติไปก่อนก็ได้ นิราทีสุวิเศษของวันเนสุ วันเนสุนิทารณะ
ใน
ใน เอวรูปัง
เอวัง
เอรูปังนิทารยะและวิกิตาใน โหติวาสองศัพท์ปทวิกัปปะทะเข้ากับอสุเกนะกตังและนิราทีสุเอวรูปัง ในติศัพท์ตัวนี้ก็อาการะในอวัตตภคี ส่วนอวัตตภตายะกเหตุในอนัคขาตังนามศัพท์สัญญาชตกะกับอนัคขาตังอนัคขาตังก็เป็นวิกตาใน โหติส่วนนิพพานศัพท์นี้เราเหมือนเข้ามาแปลเฉยๆไม่ต้องสมัน ขึ้นมาแปลเฉยๆ
ไม่รู้ว่าใครเป็นแห่งก็เอาประธานมาแห่ง
อวทานมาแห่ง ต่อมามีบทตั้งอัด อัถวันว่าอัดว่า อันนี้แก้กริยากุมภากโตวิกติกตาไม่ต้องมีประธานก็ได้ อัถวันว่าอัดว่า อยู่หน้าถ้าเราเป็นแปลผู้เลย หัตถิเมหิตีหิมัคคะพละจิตเตหิปุโตเป็นผู้อันจิต
ผู้นะ
อัน มาเกิดแล้วแต่มรรคและผลทั้งหลาย สาม อันมีในภายใต้ถูกต้องแล้ว ตัวนี้มีในคาถาขายไป คือว่าปุริโตให้เต็มแล้ว
พึงเป็น
ภวยะพึงเป็นดังนี้ คาถาปัทสะแห่งบาทแห่งคาถาว่ามรสาจะพุโตสยาดังนี้ ฉะนั้นบาทคาถาเป็นตัวเปิด ก็มรสาจะพุโตสยาก็สรุปในติอิติสัมสรุปในคาถาปัทสะ คาถาปัทสะสามีสมถะใน อัตโถตรงนี้ที่เราขึ้นมาเอง อัตโถเก็บไว้ก่อนแล้วก็หัตถิเมหิก็ดีติหิก็ดี วิเสนะของมัคคะพระจิตเตหิ มัคคะพระจิตเตหิอะนะพิจกตาในภุโตและปุริโต ปุโตก็ดีปุริโตก็ดี
กติก
วิกติกตาใน
ภวยะ
ภวยะนี่
ปุโตวิวริ
ปุโตก็เป็นวิวริยะใน
ปุริ
ปุริโตปุริโตวิวรณะภวยะอาขยบทกตุวาจกของภิกขุ
ริโตวิ
ภิกขุที่ในคาถาไงอิติสามก็สรุปนาโถโถนิกถะ ต่อมา อัโถว่าอาจว่า อันนี้แปลเป็นว่าเป็นตัวนี้ก็แปลว่าเป็นด้วยเหมือนบทตั้งเป็นผู้มีจิตไม่เนื่องเฉพาะแล้ว กาเมสุในกามทั้งหลายอนาคามิมัคคะวเสนะด้วยสามารถแห่งอนาคามิมัคดังนี้ อันนี้อะไรบทตั้งก็คือไม่แค่บทเดียว ปัทสะบทว่าอปฏิปทะจิตโตดังนี้เดี๋ยวเราทำมันก็อปฏิปทะจิตโตสรุปะในติ อิติสัพสรุปะในปัทสะ ปัทสะสามีสัมมัทะในอัตโถตรงนี้ อนาคามิมัคคะวเสนะ กรณะในอปฏิพัทธขีด แล้วก็กาเมสุอาทระในอปฏิพัทธขีดอปฏิพัทธจิตโตทำไมว่าอะไร
วิกติกตา
วิกติกตาใน
สิยา
สิยานี่เข้าในตัวนี้เพราะว่าตัวนี้เวลาวิกตาวิกตาในสิยา แล้วก็มีจะตัวหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็จะตัวเดียวจะสับ แค่นี้พอปะทะ
สมุจย
สมุติยถะเข้ากับอนาคามิมัคคะวเสนะกาเมสุอปฏิปทะจิตโต อิติสัพก็สรุปะแนโถโถก็ลิงกถะ กาสุดท้ายอโถระอาจว่าภิกขุนภิกษุเอวรุโปผู้มีอย่างนี้เป็นรูป นิพพัตติตวามาเกิดแล้วอวิเหสุ ในเทพผู้อยู่ในชั้นอวิหารทั้งหลาย แล้วก็ข้าชั้นโตไปอยู่ อกนิถังสู่ภพชื่อว่า
อกนิ
อกนิต ปัทายะจำเดิมตโตภวโตแต่ภพนั้น ปฏิสันธิวเสนะด้วยสามารถแห่งการปฏิสนธิ บัณฑิเตนะอมดิตวจติย่อมกล่าวอุทังโสโตอิติว่าผู้มีกระแสในเบื้องบนอิติดังนี้ตรงนี้ก่อนแล้วก็อุปชาโยนะอุปชาโวของเธอทั้งหลายตาที่โสเป็นผู้เช่นนั้นแล้วก็โหติกุมภาคเพราะว่าไม่มีเกียรกุมภาคเอาตัวนี้เป็นตาและใส่โหติมาย่อมเป็นดังนี้ แล้วก็ปทัสสะให้บทว่าอุทังโสโต ดังนี้ นี่สัมพันธ์ได้ใช่ไหม ทางโสโตสัมพันธ์ว่า ลองดูดิ
สรูปะ
สุปะในติอิติสัพ
สรูปะในปัท
สุรูปะใน
ปัทสะ
ปัทสะปัทสะ
สามีสมณะใน
ในอโถแล้วเก็บไว้ก่อนข้างใน
เอวะ
เทวรูโป
วิเศษณะ
ภิกขุภิกขุ
เย
เดี๋ยวดูมันก่อนดูมันก่อน
กัมมะ
วุตกรรมะในวุจติวุจติอาหิบท
บทกัมมะ
กรรมวาจก อวิเหสุ ที่อยู่
วิสยาทา
วิสยาธารในนิพัตติตวานิพัตติตวา
ภาคา
อุภาการังยาใน
ใน
คาชันโตตโต วิเศษณะของพระวะโตพบมาเอาภวะบวกกับโตปัจจัยภวะโตภวะโต แต่
อปาทา
อปาทารในปัฏฐายะปัฏฐายะ
ยะกิริยา
ปัฏฐายะทุกตัวสมันเป็นเกียวิเศษณะเลยเกียวิเศษณะใน
โต
คัจฉันโตปฏิสันธิวเสนะ
กรณะ
กรณะใน
คัจ
คัจฉันโต อากนิถัง
ตุสัมปะ
สัมปาปิยกรรมะในคัจฉันโตคัจฉันโต
อภันตกิริยา
อภันตรยาของภิกขุแล้วก็อุทางโสโต
สรูปะ
สรุปะในอิติอิติสัพ
สรูปะในวุ
อาการะในวุจติแล้วก็บัณฑิเตนะ
อนุมิตาในวุจ
นมิตาใน วุจติเดี๋ยวท้ายอุปชายโย
สยกตาในโห
สิกตาในโหติโหติไอบกตุวาจกตาทิโส
วาจ วิกติกตา
วิกติกตาใน
โห
โหติโว
สามี
สามีสมันทะในอุปชายโยอิติสัพสุปะในอัตโถอัตโถ
นัฏฐะ
นิงถะเห็นไหมมันแปลได้มันก็สัมพันธ์ได้แล้ว ถ้ามารู้ว่าเข้าอะไรกับอะไรอะไรไปอะไร แค่นั้นเองขอให้ท่องหลักสัมพันธ์ให้จบเท่านั้นเอง เท่านั้น ถ้าเราไม่ได้หลักสัมพันธ์มันนึกไม่ออก
วิภัตฉัฏฐีเข้ากับนามเท่านั้น
ชัตถีเข้ากับนามเท่านั้น
ทุติยาเข้ากับ
ทุยาเข้ากับไอ้ชัตถีเข้ากับนามเท่านั้นทุริยาเข้ากับกิริยาเท่านั้น
กิริยา
ตัวปัฏฐานก็เข้ากิริยากุภาคเท่านั้นยกเว้นลิงกถะ ครับ